รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมและดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะวันนี้เรายังคงออกเดินทางไปตามวัดต่างๆเพื่อที่จะนำเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมค่ะแต่สิ่งดีๆที่เรานำเสนอแน่นอนที่สุดก็คือในทุกๆช่วงนั้นเราจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของแต่ละวัดที่รายการของเราเคยนำเสนอเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้เราจะนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดโกมุทพุทธรังสี ถนนพุทธมณฑลสาย 3 เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร มาร่วมชื่นชมและอนุโมทนาบุญในงานคืนสู่เหย้าเข้าสู่วัด เนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปีของการก่อตั้ง ซึ่งตรงกับช่วงเทศกาลวันมาฆบูชา ทั้งนี้วัดได้จัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรฟังธรรม ปฏิบัติธรรม และกิจกรรมเวียนเทียน มีพุทธศาสนิกชน พร้อมทั้งคณะศิษยานุศิษย์มาร่วมงานกันอย่างล้นหลาม พร้อมกันนี้วัดได้เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนผู้มาร่วมงาน ได้ร่วมทำบุญปิดทองสักการะหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล ปราบมารประทานพรโชคลาภ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล และยังมีกองบุญอีกหลายกองบุญเพื่อเสริมบารมี อาทิ ปิดทองพระเกจิเถราจารย์ รอยพระพุทธบาทจำลอง ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ถวายสังฆทาน ไถ่ชีวิตโคกระบือ ทำบุญโลงศพ ติดผ้าป่าลอยฟ้า และเมื่อถึงวันสุดท้ายของงาน พุทธศาสนิกชน คณะศิษยานุศิษย์ และผู้มีเกียรติได้พร้อมใจกันทอดผ้าป่าลอยฟ้า เพื่อร่วมสร้างหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล ปราบมารประทานพรโชคลาภองค์ใหญ่ หลังจากนั้นดำเนินกิจกรรม ปิดงาน รายละเอียดจะเป็นเช่นไรนั้น เราเข้าไปกราบนมัสการ พระครูโกมุทสิทธิการ ดร.เจ้าอาวาสวัดโกมุทพุทธรังสี เพื่อรับฟังธรรมะและเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลาย วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่วัดโกมุทพุทธรังสีพุทธมณฑลสาย 3 แขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ซึ่งนับเนื่องด้วยโอกาส วันนี้เป็นวันสุดท้ายวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ในโอกาสที่ วัดโกมุทพุทธรังสี ได้ ดำเนินการ ปิดทองสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระเกจิอาจารย์พระเถราจารย์ในวาระโอกาสวัดครบ 25 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 วันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 วัดได้รับประกาศ แต่งตั้งถูกต้องตามกฎมหาเถรสมาคมให้ชื่อว่าวัดโกมุทพุทธรังสี โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพประสิทธิมนต์ในสมัยเมื่อดำรงสมณศักดิ์พระราชวิพัฒนโกศลเจ้าวาดวัดศรีสุรารามวรวิหารกรุงเทพมหานครที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร และโยมนฤมลโกมุต ได้ถวายที่ อันที่สำคัญ5 ไร่ 15 ไร่นี้ได้ก่อร่างสร้างเป็นวัดโกมุทพุทธรังสีโดยได้รับอนุเคราะห์สงเคราะห์จากพี่น้องประชาชนญาติโยมท่านทั้งหลายได้ร่วมกันบริจาคจตุปัจจัยเงินทองมากบ้างน้อยบ้างตามเจตนาศรัทธาและได้ดำเนินการสร้างวัดโกมุทพุทธรังสีมาโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพประสิทธิมนต์นั้นได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์โยมนฤมลโกมุตและครอบครัวลูกหลาน โกมุตได้เป็นประธานฝ่ายสร้างฝ่ายฆราวาสในฐานะที่ อาตมาภาพเป็น เลขานุการผู้สนองงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อในสมัยนั้นจนภายหลังมาได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดโกมุทพุทธรังสีก็ถือว่าเป็นมงคลแก่เราทั้งหลายวัดโกมุทพุทธรังสีนี้มีหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัด ได้ เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนโดยยึดถือเอาวันที่ 28 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2540 เป็นต้นมาและของทุกปีเราได้จัดให้มีการสักการะปิดทองในวาระครบรอบในการก่อตั้งวัด ปีนี้เป็นปีที่ 25 แล้วเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าพี่น้องประชาชนท่านทั้งหลายได้ต่างให้ความสนใจแล้วก็มาสักการะปิดทองพระเกจิอาจารย์พระเถราจารย์ตลอดถึงพี่น้องประชาชนได้เปิดโอกาสให้มาทำบุญมาไหว้พระมาไถ่ชีวิตโคกระบือมาปิดผ้าป่าลอยฟ้าตลอดถึงพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าได้มาดำเนินการค้าขายเพื่อช่วยสังคมเพื่อช่วยการเป็นอยู่การอยู่ดีกินดีมีสุขค้าขายตามอัตภาพแห่งชีวิตเพราะนั้นจึงถือว่า วัดได้เปิดโอกาสให้พี่น้องทั้งหลายได้มาสักการะปิดทองกันทุกๆปี ในวาระนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วของการ ปิดทองสักการะบูชาหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภ ในปีที่ 15 วันนี้เป็นวันสุดท้ายในวันที่ 7 ด้วยบารมีเราท่านทั้งหลายได้ช่วยกันดำเนินการ ตลอดถึงก่อสร้างสนับสนุนส่งเสริมทุกอย่างในถาวรวัตถุของวัดเนี่ยได้มาตั้งแต่เริ่มไม่มีอะไรเลยมาจนถึงวันนี้ถือว่ามีความสะดวกสบายพอสมควรแล้วก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนทั้งผู้มีอายุทั้งวัยรุ่นได้มาปิดทองสักการะหลวงพ่ออย่างมากมาย อันหนึ่งวัดเนี่ยได้มีโอกาสที่จะ สร้างหลวงพ่อองค์ใหญ่นะหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภพระพุทธรูป5หน้าตัก5เมตรสูง9เมตรดังที่เคยประชาสัมพันธ์ไปแล้วและในขณะนี้เราก็ปิดทองสักการะบูชาเพื่อหาทุนทรัพย์ เพื่อดำเนินการสร้างหลวงพ่อองค์ใหญ่ให้สำเร็จ ได้เททองหล่อไปแล้วในวาระที่7เหลืออีกที่8ที่9ได้ปรึกษาหารือกันแล้วว่าจะดำเนินการ เททองอีกครั้งหนึ่งในวันอัฐมีบูชาหลังจากวันวิสาขบูชาแล้ว7วัน วันอัฐมีบูชานั้นตรงกับวันอาทิตย์ที่11มิถุนายนพุทธศักราช2566 เพราะฉะนั้นจึงใช้เสียงนี้ได้บอกประกาศให้พี่น้องสาธุชนทั้งหลายที่ร่วมกันบริจาคในคราวนี้และในโอกาสต่อไปและเคยบริจาคมาแล้วในวาระที่8และที่9ยังไม่ได้เท เราจะดำเนินการเท ในวันอาทิตย์ที่11มิถุนายนพุทธศักราช2566ในปีนี้ส่วนรายการอย่างอื่นเพิ่มเติมจะได้ ชี้แจงและจะได้ประกาศให้ทุกท่านได้ทราบในโอกาสต่อไป ทางสาธุชนทั้งหลายการเข้าวัดเนี่ย มีหลายอย่าง ทำให้เกิดพุทธานุสติ ทำให้เกิดสะดวกสบายร่มเย็นตลอดถึงมาแสวงบุญ มาต้องการสร้างกำลังใจให้แก่ตนเองสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรายังมีความลำบากมีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจเราเข้าวัดเราไหว้พระเราขอพรจากพระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาพบพระมาพบสามเณรตลอดถึงได้ความรู้อะไรต่างๆทำให้เราเกิดความคลายใจเพราะนั้นอะไรก็ตามที่มันแล้วไปเนี่ยมันหนักหนาสาหัสในปีนี้มันเป็นปีใหม่แห่งพุทธศักราช 2566 แล้วเราสร้างในสิ่งที่ดีเราทำในสิ่งที่ดีเราคิดในสิ่งที่ดีความเป็นมงคลก็จะเกิดขึ้นกับเราในวันนี้เป็นวันปิดงานด้วยพารานุภาพแห่งบุญบารมีกุศลที่เราทุกท่านได้ตั้งใจกันปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นงานจนถึงวันจบวาระสุดท้ายในวันนี้ ด้วยบุญบารมี บารมีหลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล ปราบมารประทานพรโชคลาภพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัด ด้วยบุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพประสิทธิมนต์ประธานสร้างวัด และ ภิกษุสงฆ์สามเณรวัดโกมุททุกรูปขออำนวยพรอวยชัยให้ทุกท่านมีความสิทธิ์ความสุขความเจริญนิราศร้างปราศจากทุกโศกโรคภัยและอันตรายทั้งปวงอยู่ดีมีสุขมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดปีพุทธศักราช 2566 นี้ อันไหนที่มีทุกข์ให้คลายทุกข์อันไหนที่สุขให้สุขและเจริญพินโยยิ่งยิ่งขึ้นไปขออนุโมทนาและขอบใจทุกท่านที่มางานประจำปีในปีนี้ ขออนุโมทนา
เชิญคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีถวายมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคล 65 ปี พระครูโกมุตสิทธิการ ณ วัดโกมุทพุทธรังสี ถนนพุทธมณฑลสาย 3 เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร วันศุกร์ที่ 17 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา คณะศิษยานุศิษย์พร้อมกัน พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และพิธีถวายมุทิตาสการะแด่พระครูโกมุตสิทธิการ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่วัดโกมุทพุทธรังสี โทร 0989829828
ใช้วันหยุดอย่างมีคุณค่าค่ะ และรายการส่องธรรมนั้นจะรู้สึกดีเป็นเกียรติทุกครั้งค่ะ ที่ท่านผู้ชมนั้นได้มีโอกาสเดินทางไปตามที่ต่างๆ ด้วยการแนะนำของรายการเรา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมย้อนหลังในทุกๆช่องทาง วันนี้รัตมณีกังวานไกลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ